ขายรถทำไม
นั่นก็คือ
นะ
ตอนแรกผมก็จะไม่ขายหรอกแต่ว่ามันจำเป็นต้องขายก็เพราะว่าผมจะเอาเงินมานี่ไง
ลงกูให้ตบทีนึงนะ
มา
นี่เขาเก่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาใหม่วันใหม่แล้วกันโอ้ ก็เบื่อแล้ว
ค่อยเอามันมาก็น่าเบื่อ
ทำอะไร
หาอะไรกิน มีอะไรครับ
โอ้โหกล้องมัวเลยอะ เกินเกิน เอ้ยเดี๋ยวมีอะไรถามหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปประชุมกันหน่อยนะเราสองคน
ได้ได้ได้ครับผมได้ครับ
โอเคโอเค นี่ก็คุณไอซ์นะครับเป็น เป็นสิว
เอาเรื่องนี้ดิ
<laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องนี้เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวมีอะไรถาม
นี่มันเกี่ยว อ่าอ่าอ่าได้ ได้
โอเคโอเครอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เป็นร้านตัดผมของพี่ชายผมอีกหนึ่งคนนะครับผมที่เขาอยู่แถวโป่งไผ่นะครับ
ครับ
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นร้านโต๊ะสนุกแล้วก็มีร้านขายของเยอะแยะมากมายแล้ววันนี้นะครับผมจะมาคุยประเด็นอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวให้คุณพี่เป็นตากล้องให้ผมหน่อย
อ๋อได้ครับ
ผมจะคุยกับคุณไอซ์สักนิดนึงนะครับวันนี้ ก็ถือสิ
อ๋อ
<laughs> โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JAME เอ็น ทีแล้วก็
ไอ้ที่กระเต๋อครับผม
แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาเคลียร์เรื่องประเด็นนะครับว่าเขาเนี่ยทำลงอะไรลงไปนะครับกับสิ่งที่ตัวเองรักกับสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กันที่สถานที่ใหม่ๆร้านใหม่นะครับผมก็คือว่าตอนนี้ผมอ่ะกำลังจะเปิดโต๊ะสนุกนะครับผมแล้วก็ร้านขายของเนาะอยู่ในโป่งไผ่นะครับเดี๋ยวจะเช็คอินให้อีกทีนึงและใครที่อยากมาแทงเนี่ยก็สามารถมาอุดหนุนนะครับเกมละสิบบาทนะครับผมเป็นหยอดเหรียญเนาะ
อืม อ่า
นะครับผมหยอดเหรียญสิบบาทเข้ากับนาทีละบาทนะครับใครที่อยากมาเล่นเนี่ยก็มาเล่นได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังทำร้านตั้งโต๊ะอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จะเปิดแบบจัดเต็มเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องไอซ์นะครับผมจะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องว่าขายรถทำไม
ครับผมว่าไงมีอะไรครับ งาน
นะครับขายรถร้อยยี่สิบห้าทำไมนะครับผมก็คือว่าวันนี้เราจะมาเคลียร์ประเด็นกันตรงนี้เลย
ครับ อ่า
อ่ะพูดให้ฟังหน่อย
ก็คือ ตอนแรกผมก็จะไม่ขายหรอกแต่ว่ามันจำเป็นต้องขายก็เพราะว่าผมจะเอาเงินมานี่ไงทำโต๊ะสนุกนี่
นี่นะครับผม
ลงทุนไงเออใช่ลงทุนกับพวกพี่ๆเขานะก็คือว่าเลยต้องขายนะเพราะว่าไม่เป็นไรอ่ารถมันก็มีใหม่ได้มันมีเจียโน่อยู่แล้วไงเรื่องของเรื่องมันรถมันก็มีขับเออรถยนต์มันก็มีอะไรเงี้ยแต่พูดถึงว่าแบบอันนี้มันจำเป็นกว่าเอาง่ายๆเลยก็นั่นแหละใช่ก็เลยตัดสินใจขาย
อืม อืมอืม อืมอ๋อไม่จำไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นนะ
อ้าวคืออะไรครับเนี่ย
ไม่จำเป็นนะ
ไม่มันจำเป็น
ก็จำเป็นสำหรับมึงแต่ไม่จำเป็นสำหรับกูไง
เออพี่ไม่ต้องขายก็ได้ก็แล้วแต่
ขายได้ขายได้ได้ขายก็ได้จะขายไม่ขายก็ได้เอ้าทำไม
คนเราไม่เหมือนกัน ไฟฟ้าก็ขายไม่เห็นไม่ขาย
ทำไมเออเออก็ขายไฟฟ้าไง
อ่ะแล้วพี่คิดยังไงกับการขายรถอ่ะเออ
นั่นสิก็คิดแบบมึงนั่นแหละ
เออก็นั่นแหละเออคนเรามันไม่เหมือนกัน
ครับผมวันนี้ก็น้องไอซ์ก็ขายรถไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืมขายให้ใคร
ไอ้เน่า ไอ้เหี้ยนี่
<laughs> ไอ้เน่าเหลือไอ้เกมไอ้เกมเอ็น
คว้าอย่างไวเลย
ที นะผมในราคาเท่าไหร่
สองเก้าอ่ะ
สองหมื่นเก้า
อืม
นะครับแต่ว่าเราต้องเอาเงินมาลงทุนนะครับผมถ้าสมมุติว่า
ไม่ออกเลย ใช่มันต้องมันต้องรีบขายหน่อย
โอ้ยมีรถขับเท่ๆแต่ว่าไม่มีเงินลงทุนกับเขาไม่มีเงินเดินหน้าต่อเราก็ต้องปล่อยสิ่งสิ่งหนึ่งที่
มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะถูกไหม
สามารถที่จะเอาเงินกลับมาหาเราได้
ใช่
แต่การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะพี่นาย
ใช่
ใช่
นะครับก็อยากให้ทุกคน
มันต้องลองดูไว้ของพวกเนี้ย
อืมใช่
มันต้องลองทำดูก่อนอ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็แบบว่าอย่างที่บอกใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับผม
ตรงเก่า
อ่าเลยจากร้านเก่าไม่ไม่เยอะทางเข้าก่อนร้านเก่า
อ่า
เออนะครับขี่ตรงเข้ามาเลยหรือว่ามาจากทางนี้
และถ้ามาทางนิคมอ่ะก็จะใกล้หน่อยเออขวามือเจอเลย
ก็เจอเลยก็เจอเลยนะครับอยู่อยู่ขวามือถ้ามาจากทางนู้นอยู่ซ้ายมือ
ผมเชื่อว่า คนแถวๆนี้น่าจะเคยเห็นกันอยู่แหละตรงเนี้ยใช่
เคยเห็นอยู่แล้วคนแถวนี้เขารักเราทั้งนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
รักรัก love love ทุกคน
รัก love love ทุกคนเลยนะครับใครที่มาอุดหนุน
ก็คือตรงนี้จะเป็นอาณาจักรของพวกเรานะโซนนี้ใช่ไหม
เออใช่นะครับก็
แต่ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก
น้ำยังขายอยู่ปกตินะครับเป็นน้ำแบบว่ารส
ผลไม้พวก
ผลไม้น้ำผลไม้เรายังขายอยู่ปกตินะครับใครที่อยากกิน
ชาฟิวชาใต้ดิน
อืมชาใต้
ไม่ใช่ชาไต้หวันนะ
นะครับ
เอ้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรกัน
ก็ให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตกันปกติตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังเยอะ
อืม
นะครับ
แล้วพี่เอาผมอยากรู้พี่ใส่แว่นทำไม
ผมตามไม่ค่อยดีแล้วผม
แล้วมันเป็นเลนแบบไหน
มันเป็นเลนส์แบบตัดแสงอ่ะผมไม่ได้ใส่ตาสั้นแต่ว่าผมใส่เลนส์ที่มันตัดแสงเพราะว่า
กรองแสงอ่ะเอาง่ายๆเออ
เออกรองแสงเพราะว่าตอนนี้สายตาของผมที่จ้องคอมนานๆอ่ะมัน
มันเริ่มพามัวแล้ว
มันมันเริ่มพร่าแล้วนะครับก็เลยบำรุงรักษาสายตาตัวเองหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะใกล้เสร็จแล้วเราไปรีวิวโต๊ะกันสักหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวรอพี่เขาทำเสร็จเดี๋ยวผมพาออกไปรีวิวข้างนอกนะครับวันนี้ก็เคลียร์ประเด็นแล้วว่าไอ้เนี่ยขายรถทำไมนะครับร้อยยี่สิบห้าคันโปรดแต่ผมจะบอกก่อนเลยว่าการที่ขายรถไปเนี่ยเราเสียใจกันทุกคนแหละเรารักรถกันเราทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วถาเราหามาใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นของใหม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ อ่า ของที่เรารักอ่ะอืม้ ใช่
ในวันที่เรามีเราค่อยทำในวันที่เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องตัดสินใจมันผูกพันทุกคันแหละมันผูกพันทุกคนแล้วแต่คนนะผมผมคิดอย่างนั้นถ้าผมจนตอกจริงๆแล้วผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ขายเหมือนกันนะครับเอาไว้เอาไว้ฝากไว้คิดสักนิดนึง
น่า น่าจะ มันจะเป็นต้องขาย
นะอันนี้ก็ลงสองตัวนะครับโต๊ะสิบนะครับโต๊ะขนาดสิบ
สิบฟุตสิบฟุต
สิบฟุตนะครับผมเดี๋ยวออกไปรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไง
สิบฟุต เขาน่าจะเทสแล้วมั้งเมื่อกี้เขาเอาลูกลงไปบนบนบนโต๊ะแล้ว
เออเขารอเขาซ้อมมันอะ
ปุกปักปุกปักไปเดี๋ยวเราออกไปดูกัน
ไปดูไปดูไปดูป่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็โต๊ะตัวแรกเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจากเพจร้านอะไรนะครับผม
เค เอ็น สนุกเกอร์
เค เอ็น Snooker นะครับผมอยู่แถวบ้านหอยนะครับใครอยากให้พี่เขาไปทำนะโอเคเยี่ยมยอดนะครับผมไม่ลองไม่รู้
ลิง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 
เพราะว่าผมเอากับพี่เขาสองโต๊ะเต็มๆเลยนะครับโต๊ะของเรานะครับใครที่อยากมาแทงก็มาได้เลยนะครับนี่ก็เดี๋ยวเหลือทำระบบไฟทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็สามารถเปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ลองแทงกันดูสักลูก
ใช่ใช่ใช่ โต๊ะโคตรดีอะเนาะ
ลองแทงนี้
นี่นี่นี่ดูพี่โอ๊ต
นี่นี่อันนี้คือมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งอ่ะ
ขา
นะครับ
นี่แทงอันนี้เราแทงสีม่วงเลย
อ่าไอ้ลองให้ไอ้ลองครับ นี่โอ้โหแม่งดึงสกรูเนี่ยเท่เกินนี่เดี๋ยวลูกนี้
ลูรามอน
ลูกนี้ครับเหลืองจ่อๆนะครับ แทงไม่ลง นี่ก็แทงไม่ลง
โอ้ยเล่นอย่างนั้นจอบวะ
นี่ครับ ดูตัวผมเตะดูตัวผมเตะนี่ เตะน้ำเงินมากินครับเป็นไง
นี่ไงอ่ะ
ผมบอกให้ว่าผมนี่สุดจัดไอ้ว่ามึงลองลองสักทีเดียวอ่ะนี่นี่นี่เอาเหลี่ยมนี้อ่ะ
อะไร ไหนเหลี่ยมไหน
อันนี้เหลี่ยมนี้แจงตั้งจุดดำติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับมีเบอร์โทรไหมพี่ อ๋อทักเข้าไปในเพจเลยนะครับกดเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็กดเข้าไปว่า เค เอ็น Snooker นะครับก็เจอเลยเขามีบริการส่งทั่วประเทศไทยเขาไปสามารถไปทำได้
หอมตัวเปล่า
นะครับไม่เป็นไรพี่เขาต้องส่งอยู่แล้วถ้าสมมติว่ามีลูกค้ามาจากผมลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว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 
ดูดิเขายังไม่ทันบอกอะไรเลยให้เขาลด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วลดโคตรเยอะ
คุยกับเจ้าของหรือยัง
นะครับ ทันทีสามสิบบาท เราเอาจริง
เอ้ยแต่ซื้อกับพี่เขาพี่เขาแถมให้เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะมากอัน
เนี่ยเนี่ย
มีไม้ใหม่ลูกใหม่
นี้ ไม้ใหม่ลูกใหม่ก็ต้องคุยกับพี่เขาเองนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ทำไปก็คือผ้าใหม่หินใหม่
ก็คือบิ้วมาหมดอ่ะ
ทุกๆอย่างครับในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทถึง สี่หมื่น หรือถ้าส่งไกลๆหน่อยพี่เขาอาจจะชาร์จราคาก็แล้วแต่เขาแต่ว่าผมบอกไปแล้วว่าพี่เขาลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ลดแต่เขาจะแถมของให้
อืม
เอออย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าโต๊ะก็ถือว่าโอเคครับ
ใช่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 
ติดต่อพี่เขาได้เลย เค เอ็น Snooker นะครับวันนี้เดี๋ยวลอง test ลองแทงกันสักหน่อยเอาไอ้เอาลองนี้
นี่มัน
อืม
คือว่าเราจะแทงลูกไหนก็ได้ใช่ไหม
เอาเนี่ยมึงหยอดเอามึงหยอดหลุมกลางนี่อ่ะเอา
เอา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 
หยอดหลุมกลางนี้ แม่นกูให้ตบทีนึง
โอ้จบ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 
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มานี่กูเอง
อะไรผมยังไม่ได้บอกไอ้ตก
เอ๊ะมึงดูกู
โอ้เกิน
จมูกโด่งจัง
โอ้ยทำอะไรเนี่ย
ครับหยอดหลุมกลางครับลูกนี้แต่นุกไม่ค่อยอยากแทงหรอก
มันเป็นไงนะ
มันแสบมือ นี่อันนี้คือนี่แล้วก็ปรากฏดิอันนี้คือวิธีของผม
ว้าส
วางจอแล้ว
แอคเลย
โอ้ยจ่ออะไรครับมึงลองดูหลุมเล็กขนาดนี้เอามึงลองนี่อ่ะ
นี่นี่อย่าไปอย่านะ
เอ๊ยยายาไม่เอาไม่เอาเอาหลุมกลาง
โอ้ยพี่เจมน่าเบื่อเกิน
เอานี่ เอาวางเอา ลงกูให้ตบทีนึงครับ
มา
เย้โคตรเก่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาใหม่วันใหม่แล้วกัน
พอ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  โอ้
<laughs> ค่อยเอาวันใหม่แล้วกัน
ก็เบื่อแล้วก็น่าเบื่อ
นะครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เราได้ถามไถ่แล้วครับว่าไอ้น่ะขายรถทำไมนะครับตอนนี้ก็ขายทั้งทั้งแก๊งทั้งหมู่บ้านเลย
ทั้งหมดอ่ะ ขายหมดอ่ะ
เหลือผมแค่เหลือผมแค่คันเดียวนะในแก๊งตอนนี้เหลือไม่เป็นไรค่อยหาใหม่เนาะน้องเนาะโอเคนะครับ
ครับเราจะมาเล่นสายพานแล้ว
เออกูไม่เล่น
พี่อ้วนพี่อ้วนว่าไงครับพี่อ้วน
ก็เจอได้หมดครับได้ทุกเวทเลย
โอ้ตอนนี้โอ้ยตอนนี้ลูกพี่ทำลูกแล้ว
อืม
นะครับนี่นี่พี่พี่เขาถ่ายพี่เขาถ่าย
ทำลูกอะไรพี่พูดหน่อย
พี่ก็ส่งงาน
พี่ก็ส่งงานนะครับ
ก็แทงซะโต๊ะดูเหมือนไม่ใหม่เลยทีนี้
มีคนเละอะตอนเนี้ย
นะครับโอเคไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฝากติดตามน้องด้วย
ใช่ครับผมไม่ได้ลงคลิปเลย
ไม่ลงคลิปคลิปลงคลิปรายปี
อืม
เพิ่งลงไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ได้ตังค์รายเดือน ลงคลิปรายปีได้ตังค์รายเดือน
สุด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 
อืม
ฟลินฟลิน
หน้าดูหน้ามันอย่างเงี้ยฟันห่างด้วยทุกคน ฟันแม่งห่างเฉยเลย
หืม เหลืองด้วย
เหลืองด้วย
เออ <laughs> โอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย